บ่อย
ทิมรถ
ฮะ
ที่บ้าน ทิมรถ
ว้าวเพิ่นรับจัก
คนละบ่
อ๋อเราจักกันจะบอกเราจักเบิดน้ำมันนะ
แม่น เออแม่นอยู่แล้ว ของเพิ่นเนาะ
<laughs> นั่นแหละของเพิ่นไปเอาไม้เพิ่น
เดี๋ยวไปสู่เอารถมากู
ก่อน ก่อน
หมวยดิ
ก่อนสิไปทางอื่น
โอ้
ไปไปเอารถก่อน ก่อนสิไปทางอื่นน่ะมันจักหน่อยเพิ่นหายแฮงหนักเด้เจ้าบ่มีคนมึงอยู่เด้ มันน่ะ
ชุบมาเช้า นอนก่อน
<laughs> เอาแล้วงานเข้าแล้วไอ้บุญเกิง ทำรถ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่เนาะ เบิดสมองสุวรรณว่าสิเป็นพี่น้องทาง ฝั่งลาวเนาะและกับฝั่งไทยและก็อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย อยู่ทางไกลทางไกลอยู่ลาวเฮาก็คือกันเนาะ อ่ามาเบิ่งมาชมคลิปช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจเกินร้อยพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคอยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ต่างๆนานาเนาะเพียงเนาะ บอกเลขสติปัญญากันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจังใดก็ มาเบิ่งมาชมนำกัน อยู่ทางบ้านทางเรือนของน้องดอยไอ้เกิงคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ แวะเวียนเข้ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย จนกว่าเพิ่นจะ ในเอ่อเรือนในซ่านได้อัปเดตไปทุกมื้อเนาะ ทีมงานหรือว่าบ่เวียง อ่า ก็ มาทุกมื้อในพี่น้องทางนี้เนาะ อัปเดตเบิ่ง อ่าเพื่อว่าผู้รักผู้ใหญ่อยากจะช่วยสมทบอ่าเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนเพิ่นเนาะเพียงเนาะ เฮาเองก็ยินดีจะเป็นสะพานบุญให้เพราะว่า ตอนนี้เนาะเพียงเนาะ ทางอันบ้านทางเรือนของเขาน้องดอยหรือว่าไอ้เกิงนี่ก็ ว่างบประมาณบ่ เพียงพอเพิ่นก็เลยยังบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ จังไดก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปหาทางไอ้เกิง เบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเนาะ ฮะไปทางเรือนเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอ่า กับหญ้าสีเขียวๆกับเดินกว้างควงพี่น้องเนาะเดินบ้านเดินเรือนของเพิ่น อ่าเด้อ ผู้ใดอัน เว้าง่ายๆว่า ผู้ใดมีเงินมีหยังแต่ตะกี้ แม่น แต่มีเงินมีคำแต่กี้มันชื่อเดินไว้นะพี่น้อง เงินเพื่อนเขาเจ้าเลยเลยกว้าง อ่า ขึ้นมาทางนี้ เดินน้องดอยไอ้เกิ้งน้องเนาะ
เกียร์เลยเนาะอยู่ไปอยู่มาไปเฮ็ดกินช่วยเขาก่อน
อ่าสบายดีเด้อ
อ่าสบายดีสบายดี
สบายดีน้องลอย ยังคือระงูระหงิดแท้บัด ฮะ มืออีกแล้วบ่
สบายดี
ฮะ เฮ็ดจะรุมจะเรือได้เกิ
จัก
เป็นยัง
จักเอาล่ะ
เอาแล้วบาด เอาแล้วบาดผมไปนั่งทั้งไหน ห่วยคือมีแต่คนหาวนอนโวกเวกแท้ ฮะ
เป็นเป็น อันได้ลูกอันหลานสาวนั่นแหละมาแต่บ้านเขาเสียวันนี้
มาแต่ไส
มาที่นี่เนาะ
คนหันยังมักใหญ่
คนจนเก้าเดือน
ฮอดเขียว
เก้าเดือน
เดี๋ยว
ลูกไผ
ลูกหลานนี่แหละ
ลูกเพื่อนใกล้นี้
แม่นมีสวน
คือเพื่อนตัวไหน
เพื่อนเอื้อยมีสวนพู เรามาที่เหนือเราตามมือนี่
เด็กน้อยบ่
เรา
อ๋อ อยู่สวนบ้านพุ่นบ่
มันนะ เพื่อนอาย
ห้านค้านะ
เพื่อนอายนี่นะเพื่อนอายผู้เสียก่อนเนี่ย
โอ้ เอามีเด็กน้อยบ่ใช่เพื่อน
อ๋อเรามาที่เหนือพ้นเรามันลงมาหยามเมแล้วก็ ลูกบ่สบายเลยเสียเลย
เชียร์อยู่หันเลย สีเพื่อนแม่นี่
โน่
อืม
บ่าวผู้ไทยเมื่อวานนี่มาตอนแรง
บ่าวไทยอยู่ใช่
บ่าวไทยอันและ อันอยู่นุ่นคูนี่แหละ
อืม
มาตอนแรงวัน
มาหา จุมเจ้านี้
โดย
มาตอนค่ำบ่
โดย
อืม
กำลังเฮ็ดกินไก่ กำลังคั่วไก่ แล้ว
เป็นยังคือหาวนอนบุกโบกแท้ ฮะ
นอนแล้วก็หากา ตื่นจากนอนกินนี่รถ
ไปใช้
เอา กับ ไปยันพังพี่แล้วก็
เอาเพิ่นมาเสียอยู่บ้านนี่บ่
โดย
โอ้มาเยี่ยมนะมาเสียอยู่พี่เลย
โดย
อืม
อยู่ฮอดแจ้ง
ไปงานเฮือนดี
โดย
บุญใช่เจ้าว่าไปบุญเนี่ย
บุญนี่เด้จะสิไปนำมะ
บ่แล้วไปมื้อนี้บ่
โดย
บ่ได้แม่นคืนนี้บ่ใช่
บ่แล้ว
ฮะ
บ่แล้ว
เออ
จะหน่อยนี่แล้วก็แต่งเครื่องไปแล้วจะหน่อย
อืมคิดว่าอันเมื่อคืนนี้นะ
บ่
คิดว่าไปงานเฮือนไปเฮือนบุญบ่คือหาวนอนโบโบกแท้
บ่
เพิ่นนี่ไปบ่ได้ได้คำเพื่อนคนตายนี่เนาะ
โดย
น้องดอยนี่เนาะ
โดยเจ้าสิเมือพุ่นบ่มื้อนี้นะ
บ่เมื่อได้อบ่มีหมู่เจ้าพาเมื่อ เจ้าสิพาเมื่อบ่จ้ะ
อ้าวมื้อก็สิเป็นหยัง
เขาบ่จักเฮือนมาแล้วอะ เขาบ่จักเฮือนคำจักเฮือนน่ะเมื่ออยู่ดอก
หันจะเมื่อทางนั้นก็จะ เมื่อทางนั้นเลยมันไกลกว่า ยังสิกลับมาพี่ว่าตัวโค้งอีก
อันไหน
แต่ว่าหันจะเมื่อสัมผัสเดี๋ยวพุ่นเลยจะสิยังสิกลับมาพี่
อ๋อมันมันอันนั้น มันก็ต้องได้มาพี่คือเก่า
โดยโดย
เรายังบ่ได้ไปพุ่นบ่ อืม
เอ้าของโทรนัด ไว้ลาวแล้วก็ตอนแรงเราก็อันตอนบ่ายเราก็มา
ตอนบ่ายเราก็มาเนาะ
โดย
ตอนแรกพูดแล้วว่าจะไปบุญนะ
ไปว่า จะน้อยนี่แหล้วก็
ฮะ
จะน้อยนี่ก็ไป
อืม ตอนเว้นก็ยามบ่จ้ะ
ยาม ตอนเว้นก็ยามตอนเช้าๆตอนคืนอันนี้ก็ไปไปนอนในหันพุทธ
เอาแล้วบาดนี้
ไปนอนอยู่เรือน
ว่ายามแต่ตอนคืน
ไปกิน
บ่นี่ก็ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยเขาเมื่อคืนนี้ก็
ป้องกัน อืม เมื่อเช้านี่ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
โดย
เพิ่นมีหยังเงินเฮ็ดกินน่ะ
ขางัวตัวหนึ่ง
อืม คนก็หลายอยู่บ่
เออเขาบ่ได้ล่านะคนเมื่อคืนนี้มีแต่มีแต่ผีมีแต่น้องแค่นี้แหละ
เจอน้องนะเนาะ
แม่
อันนี้ครูมาแต่บ้านในพุ่นนะเนาะ
โดย
อืม เอ้าบุญเพ็งกับหาวนอนคือกันอันนี้ มีแต่คนหาวนอนบ้านนี่ อืม
แล้วฝนสิตกบ่มื้อนี้บ่หรือว่าใดยังบ่ตกหรอก
เดี๋ยวไปตักน้ำมาให้เมียไว้ให้เมียอาบก่อนนะคำไปกัน แล้วเมียบ่ได้อาบน้ำมันบ่แห้งนะเจ้า
โดยโดย โดยเมื่อวานนี้ก็อาบแล้วนะ
ฮะ
อาบแล้ววานนี้ก็ได้
ที่ไกลให้เราเพิ่งไปไปไป
ไก่
ไปไกล
บุญเพ็ง
ยัง
มันคือว่าบ่ได้อาบสาบาน
โอ้ยเราอาบตอนแรง
อืมแพ้ไปตัก
ตัก เอาเลยแล้วไปตัก
นั่น
เออเออเออเช็ดเช็ดเช็ด
ไก่กะ
หัว
ไก่มาแต่ใช้หลายแท้บัดแต่ละมื้อคือว่าหาซื้อไก่บ่มีไก่
ไก่เหือดเลย
เราบ่อยากขายบ่ อืม
อยู่พุ่นก็คนตายอื้อมีที่พี่น้องตาย
อยู่ไสอีก
ยังบ่มีเงิน
เอาตายลงไปฮะ
เงินน่ะบ่มีซื้อเด้อ
<coughs> เงินเฮงบ่มีเฮงตายซับ เขาเก็บประกันภัยประกันภัยอีก
เด็กน้อยก็เก็บบ่น้อยๆก็
เพราะว่าพุ่นอยู่พุ่นนะ
อยู่บ้านใดอีก
ทางตะที่เด้อเด้อเด้อ
ดอนสาด
เด้อเด้อ
มาเก็บอยู่พี่บ่ชาวบ้านนั่นก็
มาแม่ ทองกวางแม่นเขา
รวมกันเบิด
แม่นสมคมเด้
อืม
ไอ้ดอกบ่เก็บมันก็ได้
จะคือว่าบ่ลาวเอาเงินให้อยู่ว่าวานน้องดอย
ไผ
เจ้านะ
หายแล้ว ให้ซื้อกินไก่
<laughs>
จักทางใดเด้ปตัดน้ำกิน มีน้ำกินนี่
จะเก่ากินน้ำใช้พากันกินแต่เก่านะ
ว่าสิกินน้ำตัวนั้นเขาคิดว่าเขาใส่ปุ๋ยแล้วตัวนั้น
ฮะ
เขาใส่ปุ๋ยแล้วจักสิไปเอาน้ำอยู่ไสบัดนี้
แต่เก่านะมาพื้นแต่กี้แต่ก่อนนะ
ตะกี้แต่ก่อนมีน้ำสร้างอยู่พูน
มี มีน้ำกิน
น้ำสร้างอยู่อัน ลุมพูน น้ำสร้างนะฮะเขาว่าน้ำสร้าง ไกลน้ำสร้างระบูพุ่นแหละ
เออไปเอาบ่อนเคยกินแน่บ่เอาไปกินไปตัวที่มันก็แห้งนั่นแหละ
น้ำสะ
มัน ช่วงนี้ยามยามให้ยามนาเขา
ใส่ปุ๋ย
เขาใส่ปุ๋ยอยู่แล้วอันสร้างหิมนาน
ใส่ปุ๋ย
เขาใส่ปุ๋ยนาเขาแน่เนาะ
โดย
มันซึมมันก็สิซึมมานะ
โดย
กินตัวที่บ่ได้ น้ำก็กินก็ต้องระมัดระวัง นะสิทันได้ทันกินบ่
อยู่บ้านทงกลางกายเมื่อวานนี้ตอน ประมาณวันสำนีแหละ
คือหู
เอาแล้วเขาไปบอกมันเจ้าโคกใหญ่เขา
โทรมาบ่
ไม่ ลูกหลานตัวเองนี่แหละไอ้น้องตัวเองนี่แหละ
อืม
บ่ปงบ่นี่บ่เลยนะบ่ฮู้นำเขา
ไก่มันเคยได้ขึ้นมาแต่มันได้กินข้าวกินหยังจุมเจ้าบ่หาแนวปิดจะดี
แม่
ข้าวอยู่นอกอยู่ในปิดเนี่ยมันขึ้นมามันได้กินมันแห้งงามแห้งอย่าขึ้น
โดย
มาได้เลยถึงเฮือน
โดย
มันกินก็อิ่มเลยมันลง
อ๋อนั่นแหละจังมันจังได้ขึ้นมาตลอดนะข้อมันได้กินหั้นแหล้ว
ค่อยขึ้นบ่ได้นะ ค่อยขึ้นได้ก็ชี้ ชี้เฮ็ดเอง
โอ้ยอันนี้ก็บ่ได้ปิดทำบ่ก็ปิดอืม เอาผ้าห่มผ้าปกปิด
ผมผ้าแพรปิดไว้จะดีเลยสอบเขา
โดย
ไม่มีไม่มีเขา
มันหยามเลย
นี่ไปเจอตัวดูเห็นก่อน
เป็นยังน้องเลย
พอพาไปหาพื้นบ่มีผ้า
ฮะ ผ้าเจ้าได้สัไปทางไหนผ้า
มีเด้ค่ะ
ว่าไปได้เลยน้องเลย
เราไปแล้ว
ว่าไปเลยเลยนะ เมื่อพื้นที่มัน
อืม
มันเขา
อาชีพอะไรไหนก็ไม่ใช่กันนะ
ว่าไปเลยเลยตัวทิพย์ตัวเรนนะคะ
อืม ไปมันคือมีหยาดมันอยู่บนพีภาษา
น้ำน้ำฝนมันเป็นลายบัดไปอาบน้ำเลยโยมันบกุ้มแล้วบันลายไปอาบ ไอ้เกิงทำจิกรเจ้าสิไปใช้เจ้าต้องไปหาน้ำมาก่อนเด้อไอ้เกิง
โดยโดยโดย
ต้องไปหาน้ำอาบน้ำกินได้มาไว้ให้ลูกให้เมีย
มีรอบน้ำกินนะ
ก่อน
เละหมดเจอ
มันจะมัดบอนหัน ในทางเขานะ
จะหาเอามา มันหา อย่าเห็นน้องอย่าเห็น
จะนอนฝนกระตกแต่มีแต่ว่าโตงไว้
อย่า
โอ้ย
ฝน
เห็นน้อง
คอยให้ฝนตกนะคอยนบเมื่อคืนนี้ก็บ่เห็นสิตก
ตกนะ ตรงฝนตกเลยโตงไว้แต่ลายแล้วบ่ให้อาบน้ำกิน น้ำฝนบัดนี้
ไม่ได้ใส่ถังใหญ่ๆกันว่ามา เอาถังน้อยมาตรงใส่อีกพอดี อันนี้แล้วมาว่าเออน้ำสิท่วมนะช่วงข่อยว่าบ้า มันบ่ท่วมนะมันท่วมแล้วแล้วซ้ำนี่แหละ
มันสิท่วมอยู่ไสอีก
โดย
คือว่าบ่ได้มีบ่งอ่างบ่งน้ำ
โอ้โห
โดย
นางลงจับดีบุญเพลง
เอาคนไปโอตะโกอาตะโกอาวัดเตะ
เยอะเยอะหน่อยมัน
ยาวิยาวินะไปไปพอพอ
ไป ไป
ดิดมันได้เลยมันตื่นนะ
เดี๋ยวเปียไทยเจ้าละ
อืม ชื่อฉันชื่อชื่อ
อิหยัง
เออ
ชนเผ่าเนาะภาษาชนเผ่าเออจัก <laughs> มันบอกหยัง
ทิมรถ
ฮะ
ที่บ้าน ทิมรถอีก
ว้าวเพิ่นรับจัก
คนละเบอร์
อ๋อเราจักกันจะบอกเราจักเบิดน้ำมันนะ
แม่น
เอาแล้วว่านี่ไอ้เกิง
หายเลย อายอันอายอันหาย
ไปกับไผจังหวะนั้นไปผู้เดียวนะ
ที่ว่า
ไปผู้เดียว
เมาบลองเลยกินบลองเลยเมาอีก
ไปผู้เดียวแล้วพอดีน้ำมันหมด
สิไปยู่เอาแล้วบัดนี้บ่
บ่แล้วมีแต่เอาน้ำมันใช้แหละ
ฮะ
น้ำมันน้ำมันไปเลย
อยู่
เงินเจ้าอยู่ใช่
อยู่มาแต่พุ่นก็พอแฮงเลย
<laughs>
อยู่มาแต่โคกก็พอแฮง
เออขี่ไปขี่รถไปก็บ่เบิ่งแท้จนขี่จนน้ำมันเบิด
เอาก็ใส่น้ำมันบัดนี้ใส่น้ำมันมีแต่ใส่เลขอันเลขหนึ่งเลขอันเลขสองเลขสามเลขสองเลขสามไปนะมันก็หมดว่าลิตรหนึ่งมีแต่มื่นก้ระบืด
โอ ย
อุ้ย
<laughs>
พอจนงกมาปะเท่าใส่น้ำมันลิตรหนึ่งจนหมด
ใกล้ๆนี่คือสิเบิดน้ำมันลิตรหนึ่ง
บ่จะว่าไก่บ่
ใกล้แหน่บ้านอันนี้เราสิบ่เคยเข้าไป มันคำว่าไปเปรียบเทียบใช้กับบ้านชุมข่อยมันบ่เบิดเป็น เป็นชาวดิษพุ่นบ่ใช่คำว่ามา <laughs> แต่บ้านข่อยมาอีก <laughs> อันนี้ใกล้ๆหนึ่ง
โอ้ยใช้น้ำมันลิตรหนึ่งก็ก็มันเฮียไปนำแน่บ่ได้เบิ่งท่อมันหั่น
เจ้าว่าทอกบ่ถูกบ่จัก
ถึก
<laughs> น้องเลย
ไปตัวเทปตัวเรนที่บ้าน
<laughs>
ปทิพมีหันแล้ว
ไปที่มรถกับเจ้าเฮียแล้วบ่แห้งนะเจ้า
โอ้ยบ่เฮียดอก
ทำมงหายอีก รถเอามงกันรถอีก
เออ
รถเข้า
เฮ็ดอะไรบัดนี้เจ้าสิไปเอาบัดนี้
เอาก็เอาใส่น้ำมันหั้นแหละ
ไปใส่น้ำมัน
โดย
อ
บนขอน้ำมันื
ม
ตะวันประนึงเด้อเขาเด้อตะวันประจริง
ก็บ่ ก็บ่ได้ไกลนะนี่นะพักหัวนี่นะบ้านเราไปตักน้ำฮะ
ปลับอีกติพวก
บัดนี้ขี่มาทางไหนบัด
ที่หลักนี่เลย
แต่เจ้าไปน่ะขี่โค้งมาพุ่น
ว่าแม่น
ประ
บัดนี้น่ะน้ำมันบ่ได้จูงลัดมานี่
ประกันไทยเลยค่ะ
โดนนัดมานี่
โอ้ยเย็นเฮ็ดแล้วบัดนี้ก็
เขาเรียกพระกันพายหรือไอ้เบิ่งเถอะ
ไปป้ารถเขาไปตัวที่เทื่อหน้าได้เขาสิบ่ให้เจ้ายืม เนาะน้องลอย
ดู น่ะ
เออตื่นแล้วบัดนี้พี่น้อง ตื่นแล้วบัด
กันอะไรเงียบปางรางตัวให้น้องตัวตะ ให้ตลอด พอจะโอ้ตี
มายังนี่
ไม่จัก
มายัง
มีคนตายแล้วให้หมดคืนตอนนี้
เพราะมายังแค่ติดน้ำอูน
ไม่ใช่ กุ้ย
มายังน่ะ
เออแม่งกันนะ
เจ้ามันตอดลูกได้
เออก็แม่นลี่แหละ
เอา จนบินเนาะแมงใหญ่จนมาเห็นหั่งใช่ อูลูก ตอดมือจะบอกเห็น
ดู
ฮะ
บอก ลูกก็ให้ตอนนี้ ตอนคืนหันคนตายหันให้
มีคนตายแล้วลูกให้
ให้ หมดคืน
อืม
สิเฮ็ดอะไรดิลูกก็ให้
จักให้จักว่าเมื่อคืนนี้บ่เห็นว่าสิให้เขาอยู่จนสิบโมงอยู่พี่สิบสองโมง
โอ้ยตัวให้นี่ยำเด้อ
หันให้ก็มันจะกินนมมีแต่หมดกัดมันแล้วหันเห็นให้หัน หมดเท่านั้น หมดทั้งนั้นก็พัดลายซ้ำ
อืม
จูละให้ไปเขียบเบะลงมาเออหนู
แบบนี้เลยสิไปเอารถบ่แบบนี้นะ
โดย
เออไปเอาไม้เพิ่นนั่งเถอะเพิ่นอยากไปเวียกไปงาน
บ่มันรถตั้งห้างอันนี้รถรถจุกคนลาวหันรถมันเสียแล้วนะมันขี่อัน เวลาเขาใช้เลขนี่พอแหกมันคือกันนะ
เอ้าบ่มันเสียกับของเพิ่น
เออแม่นอยู่แล้ว ของคน
<laughs> นั่นแหละของเพิ่นไปเอาไม้เพิ่น
โดยไปสู่เอารถก็กูหมวยเด้
ก่อน ก่อน ก่อนสิไปทางอื่น
โอ้
ไปไปเอารถก่อน ก่อนสิไปทางอื่นน่ะจักหน่อยเพิ่นหายแฮงหนักเด้เจ้าบ่มีฮอดมึงอยู่เด้ มันน่ะ
จบมาเช้านี้ นอนก่อน
<laughs> เอาแล้วงานเข้าแล้วไอ้บุญเกิง ทำรถจักรเขาหาย <laughs>
พี่ว่าหันไปทิมตัวเทียบตัวแดง
ไปถึงจะทีบทุเรนบ่
ตัวเทียบตัวแดงนะ
เออ
ไปทิมปะยัน
<laughs>
อย่าเห็นน้อง
เอาแล้วพี่น้องเนาะ
ทิมปะยันหันแล้ว
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยถ้าว่าผิดพลาดกันได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัย
ดูดู
เห็นน้องจะน้อยน้องจะให้ คำว่าเราจะไปทางอื่นนะเจ้าให้เราไปตั้งน้ำมาไว้ก่อน
ดู
เด้อ
ดู
อ่าให้น้ำแล้วให้เราไปตั้งน้ำตั้งยังมาเมียนมายังก่อนบ่แม่นว่าสิไปแต่เบิดมือเบิดเว้นน่ะหาบ่ตัก อ่า บ่ตักน้ำตักยังมาให้ลูกให้เมียบ่ได้ได้แบบนี้ อืม บ่อยากอันนั้น ถ้าเฮ็ดแต่ตอนเวลาบอกบ่ได้เด้อน้องดอย เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็ ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็สิดำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ